ครับมาแล้วครับแต้มแรกเช้านี้ครับผม ไม่ได้ถ่ายไว้ครับผม หมายก็ในคลองครับวันนี้ครับ ตรงข้ามกันครับตรงนั้นมันกัดตรงนั้นมั้งครับเมื่อกี้ ตัวจะประมาณ2 ขีดได้ครับตอนนี้ครับ ตามชมผลงานต่อครับผม ติดหญ้าครับ ติดหญ้า ตัดสินใจวัดดู สายกระตุกหน่อยนะ อยู่ริมหญ้าเลย ลงเยอะ กัดอีกกัดอีก อยู่ครับ ไม่อยู่ ทำรอบสอง ไม่ใหญ่ครับ เต็มปากเลย ขีดได้ครับตัวนี้ ครับผม ตามรอบสองรอบแรกกัดนะทีไง เหยื่อมันใน ติดตะลิงไว้หน่อยครับทีนี้ผมตีครั้งที่สองผมตีออกมาหน่อยครับ มันออกจากตะลิงเอามาออกมากัดเลย นะ มาแล้วครับแต้มที่สองครับ ทำปลาเกลือครับผมได้อยู่ ติดตามชมผลงานต่อครับผม ปลายังขึ้นเลย ปลายังขึ้นเลย ตัวใหญ่ครับมีไซส์ครับตัวนี้ อย่าหลุดนะ มา อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ เฮ้ยหลุดแล้วมั้งเนี่ย หลุดไหมเนี่ย ไม่ดิ้นเลยอ่ะ บอกว่าหลุดแล้วนะ เข้าหญ้าครับ มาเป็นคลื่นเลยกัด มันอยู่ไหมเนี่ย ดิ้นหลุดเลยมั้ง โอ้ยังอยู่ครับ มา มา สวยอยู่ครับตัวนี้ มาเป็นคลื่นเลยครับ แต้มที่3ครับ สวยอยู่ครับ เกือบ ครึ่งโลได้เกือบครึ่งโลครับตัวนี้ ตัวสวยอ้วนๆเลยครับ อ้วนๆเลยครับ มาเป็นคลื่นเลย มันไม่ได้กัดมันกัดใต้น้ำครับ ฟุบเดียวนะครับ เลี้ยวปลาเลยครับเข้าปาก นี่จะติดอะไร ติดมุมปาก ติดปากบนครับผมเพดานบนครับ อยู่เลยครับ <laughs> สวยเลยครับตัวนี้ครับประมาณเกือบครึ่งโลครับ สวยเลย แต้มที่3มาแล้วครับ สุดยอดครับผม ติดตามชมผลงานต่อครับผม ครับแต้มที่4มาแล้วครับผม ตัวนี้ไม่ได้กดถ่ายครับ ใช้ตัวอยู่ครับ ประมาณ3ขีดครับตัวนี้ ไม่ได้ถ่ายไว้ครับ <laughs> เสียดายอยู่ แต้มที่4มาแล้ว ติดตามชมผลงานต่อครับผม ครับ สำหรับวันนี้ผลงานก็4แต้มครับ เหยื่อที่ใช้ก็ เหยื่อตัวนี้ครับผม บินเนอร์ดี สั่งมาจาก Shopee ครับผม ขนาด 2.7 เซน น้ำหนักก็ประมาณ 3-4 กรัมประมาณนี้ครับผม ผลงานตัวนี้เลยครับวันนี้ครับทั้ง4แต้มครับผม ไอ้ คันก็ bison S2 ครับเราก็สไปเดอร์ bison ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ